ยอมไปทำหมันให้คุณภรรยาด้วย
จริงๆเป็น request ก็คือเคยคุยกันว่าจริงๆแล้ว สองคนคิดว่าพอแล้ว แล้วก็เพื่อความสะดวกในการใช้ชีวิตก็เลยคิดว่าทำเลย
เดี๋ยวนะความสะดวกในการใช้ชีวิตคือ
เดี๋ยวนะตอนเห็นคำถามก็ไม่ได้คิดว่าจะตอบแบบนี้อะเนาะ
เอาเหรอ นี่คือใช้คำดีๆแล้วนะ ก็คือความแบบว่าความสะดวกในการใช้ชีวิตนั่นแหละ ก็คือคิดว่าเอ่อเขาควรจะไปทำได้แล้ว
อ่า
เพราะว่าเราตกลงกันแค่สองคนใช่ไหมคะ คือไม่ได้บังคับเป็นคนไม่บังคับอะไรเขาไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่ากี้จะรู้วิธีการโน้มน้าวเขามากกว่า เขาจะเป็นคนที่ต้องมี process ในการคิด อยู่ดีวันหนึ่งเขาก็ไปคิดเอาเองว่าเออหรือว่าเขาให้เป็นของขวัญดี โดยที่เขาไม่ได้บอกเราก่อนนะว่าจะให้เป็นของขวัญครบรอบแต่งงาน
คุยกับพี่พี่พี่ใหญ่ฝันดีเขาบอกเนี่ยพี่นะไปทำหมันมาแล้วเรียบร้อยนะแล้วก็ไปบอกภรรยาบอกว่าเป็นของขวัญให้เขาแบบโอ้โหเออแบบเป็นไอเดียดีเหมือนกันนะแล้วก็แบบเหมือนคิดว่าเออมันฟังดูเท่ดี <laughs> แล้วแบบจนกระทั่งแบบเหมือนมันใกล้วันครบรอบแต่งงานเข้ามาทุกทีแล้วชายก็นึกไม่ออกว่าชายจะให้อะไรเขาดีจนกระทั่งถึงวันแล้วก็แบบ อันนี้แหละเอาเลย
<laughs>
เอาแล้วมันก็ว้าวจริงๆพอบอกเขาก็แบบคือจริงๆอะใจอะอยากอยู่แล้วความกลัวของผู้ชายทั้งหลายอะที่บอกว่าเอ๊ะพอทำหมันไปแล้วมันจะสูญเสียนู่นนี่อะไรไปหรือเปล่าความรู้สึกหรืออะไรพวกเนี้ย
ใช่อ่ะ ก็หาข้อมูล อืม อือหือ
ก็คือสุดท้ายแล้วชายก็คุยกับคุณหมอเลย
อือหือ
แล้วคุณหมอก็บอกมันไม่ใช่เลยมันคือแค่ความกลัวของผู้ชายทั่วไปเท่านั้นเองที่เหลือมันเหมือนเดิมหมดทุกอย่างมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยแม้แต่
อืม
จะเข้าลึกไหมฮะเข้าลึกเลยไหม
แม้แต่ความต้องการ ผู้ชายอยากรู้แม้กระทั่งความต้องการของผู้ชายไม่ได้
เดี๋ยว เออ
อืม
ลดลงค่ะ
รวมไปถึงแบบ finale อะไรก็คือเหมือนเดิมหมดทุกอย่าง
ความรู้สึกเหมือนเดิม
ทุกอย่างก็เลยแบบ
อืม
อันนี้รายการกลางวันใช่ไหม
อ๋อกลางวันก็ใช่
กลางวันอ๋อ
ไม่เป็นไรค่ะ
ใช่ใช่
ไม่เป็นไร
พูดพูด
เด็ก
อ่ะ
ไปก่อนเดี๋ยวไว้ตัด
ดูได้เป็นความรู้อันนี้เป็น
พูดไปก่อน
รีวิวเลยรีวิวเลย
ความรู้ความรู้สำหรับ
รีวิวรีวิว
เออ
เออเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านเออเอา
ความรู้สำหรับคุณผู้ชายและคนทั่วไป
อืม
แล้วกี้รู้สึกยังไงคะณวันวินาทีที่รู้อะแล้วเราหว่านล้อมมาตั้งปีกว่าแล้วอะ
ใช่ใช่ แบบเรารู้สึกว่ามันมันมันยิ่งใหญ่มาก แล้วมันเป็นความสุภาพบุรุษของเขานี่แหละที่ที่เขาทำให้เราคิดว่ามันเป็นอะไรที่คุณผู้ชายสามารถให้ภรรยาได้เป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่มากที่บอกเลย
อืม
จริง ๆ
อืม